สิ
อ่ารีบรีบเลยเลยครับ
เดี๋ยวสิแนนทำผิดวิธีหรือเปล่า สวัสดีค่ะ แนนรีวิวบ้านๆนะคะ วันนี้ก็ตามสัญญาเลยที่เคยสัญญาเอาไว้ว่าจะมารีวิว mre ของทหารพรานนะคะ วันนี้แนนก็มาเดินป่า ก็เดี๋ยวจะมารีวิว mre ทหารพราน แล้วก็มีแถมนิดนึง มี mre ของอเมริกาด้วย แล้วก็เป็นราคาที่เท่ากัน แล้วก็เออเป็นแบบเป็นแบบมื้อเดียวกันเนาะ โอเค เดี๋ยวกำลัง กำลังหาที่ที่จะแบบว่า เป็นจุดพักอยู่นะคะ ตอนนี้ โอเค ทางวิบากมากนะ <laughs> ลงทางไหนดี โอเค เจอแหล่งน้ำแล้ว โอ้โหแหล่งน้ำ โอ้ เจอแหล่งน้ำได้แล้วเดี๋ยวพักกันตรงนี้ก่อน
โอ้ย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 
<laughs> ตากล้องลื่นนะคะตากล้องตากล้องจะหล่นลงนะ โอ้เจอแหล่งน้ำ น้ำใสเนอะ
ใสมากเลยครับน้ำใสตอนนี้
ใสมาก เพราะว่าโควิดไงก็ ไม่มีคนมา มา มาดู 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 มาดูใกล้ๆว่ามาอะไรมาบ้าง <laughs> มาดูในกระเป๋า
รอดูนะครับรอดูในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
<laughs> ในกระเป๋านะคะ ก็มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะคะ ที่ก็ไม่มีสัญญาณ นะคะ ก็มีช้อนเสือเสือมาก็มีน้ำแล้วก็มีอ่าเดี๋ยวนะ อันนี้อะไรเหรอ
อ่าผลไม้สับปะรดครับมะม่วง
ผล ผลไม้ที่ซื้อเมื่อคืน เมื่อคืนที่แล้ว แล้วก็เอามาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น mre ของทหารพรานนะคะ อันนี้ก็เป็น mre ของของอเมริกาเลยอ่ะ อ่า อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่สองร้อยได้ไหม
ประมาณสองร้อยครับเป็นมื้อเดียวไม่มีถุงอุ่นร้อน
ประมาณสองร้อยเนาะ อันเนี้ยถ้าขายกันในเว็บประมาณเท่าไหร่คะตากล้องสองร้อยสามร้อย
ที่เห็นอยู่ใน Shopee กับในกลุ่มเพจที่ขายกันก็ประมาณสองร้อยห้าสิบ
สองห้าสิบนะไก่ผัดพริกก็ อันเนี้ยแนนเห็นอ่าเป็นอะไรนะชิมดู รู้สึกว่าบริษัทจะอยู่ที่ปิกสะเดานะคะ แนนขับผ่านแล้วแนนเห็นเนาะเอออันนี้แนนได้มาจากทหารพรานจริง
ใช่ครับ
ๆ เลยนะคะ ก็คือได้มาจากพี่นุ เอ่อปีนึงอ่ะได้แค่สองกล่องเอง แล้วก็นางกินไปแล้วกล่องนึงก็เลยเหลือไม่แนนกล่องนึงเนี่ยบอกโอ้ขอบคุณมากค่ะ พี่นุทหารพรานนะคะ ถ้าใครดูเคยดูคลิปนี้แล้ว โอเค โอเคมาแกะไก่ผัดพริกกันเลย เป็นวัสดุเป็นพลาสติกเนาะ เป็นพลาสติกแบบนี้ แล้วก็มีโอ้ มีคำแนะนำมาให้ด้วยนะคะ ก็ แกะเตรียมอาหาร มีห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีจัดเตรียมอาหารด้วยนะคะ โอเค ก็มี ชิมดูนะคะ ไก่ผัดพริกอย่างนี้นะ เป็นข้าวอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วเราจะทำยังไงต่อคะข้างใต้ใช่ไหม
ต้องอยู่ข้างใต้ครับ
ยังไงเอ่ย
มันเป็นกับถุงอุ่นร้อนของเอ็ mre เทมเลยครับคว่ำมาเลย
เทไหม คว่ำมาเลยโอเคอ๋อนี่ไง นี่คืออะไรอ่ะน้ำ
น้ำครับ ผสมกับสารเคมีก็เหมือนกับ mre สหรัฐเลย
เขียนไว้ชัดเจนมากนะคะทำความร้อนเท่านั้นห้ามดื่ม ก็เป็นแบบผงๆเนาะ
เป็นผงๆ
ผงๆอย่างนี้นะคะผงๆมีช้อนแถมมาให้ด้วย
ก็ถ้าเกิด เคยเปิด
ช้อน
mre แบบถุงหนึ่งวะถุงหนึ่งมื้อถุงใหญ่ก็น่าจะเหมือนกัน
อ่า ใช่ โอเคแกะ แกะแล้วก็ใส่ลงไปในนี้เลยค่ะตากล้อง
นะครับ ได้ไหมครับ
อย่าดูถูกสิ <laughs> ขาด ขอแกะแกะน้ำดื่มให้หน่อยนะคะ ขาดเลยอ่ะ แนนผู้อ่าแกะอะไรไม่เคยออกเลยนะคะ ใส่ไปนี้แล้วก็ใส่ข้างล่างเลยเหรอคะหรือหรือเราแกะอย่างนี้เลย
ไหนลองดูคู่มือมันบอกว่าต้องแกะ แกะซองใส่แต่ซองกระดาษใช่หรือเปล่า
น่าจะ
ใส่แต่ซองอุ่นร้อน
อ่า ฉีกซองอ๋อนำซองนำซองแกงและถาดข้าวออกจากกล่องฉีกซองพลาสติก ถาดข้าวออกฉีกซองแกงเทลงในถาดข้าวนำถุง ห้ามนำเข้าไมโครเวฟอ๋อโอเคเข้าใจแล้วค่ะก็คือว่า
ก็ต้อง เปิดข้าวก่อน
อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะถ้าเข้าใจผิดขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของแนนนะคะใส่อย่างนี้ แล้วก็เทน้ำที่เขาให้มาเนี่ย ใส่ไว้ในนี้นะคะ
มีคัตเตอร์ไหมครับ
นี่ค่ะมี
มันแกะไม่ออกเหมือนกัน
เดี๋ยวสักครู่นะคะได้ค่ะคัตเตอร์ ค่ะ นี่ อย่างนี้ใส่ลงไป เดี๋ยวรอน้ำดูหน่อย ไม่ช้าได้ไหมคะหิวค่ะ <laughs> ร้อนจังเลย ลมไม่พัดเลยแต่ว่าวันนี้น้ำใสสวยมาก อืม ว้าว มันพื้นมันไม่เท่ากันอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเอาขยะไว้ข้างล่างก่อนนะคะ เก็บแกงก่อน เดี๋ยวเราจะต้องพยายามให้ พื้นมันเท่ากันนะคะอุ้ยตอนนี้ควันขึ้นแล้วทุกคนดูสิ
อ่า รีบรีบเลยเลยครับ
เดี๋ยวสิแนนทำผิดวิธีหรือเปล่า <laughs> โอ้ควันขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องใส่แกงอีกโอ้โหดูวุ่นวายมาก ควันขึ้น คือแบบขอโทษนะคะทุกคนแบบ ตื่นเต้นมาก ร้อนมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะต้องปิดก่อนปิดก่อน โอเค ข้ามขั้น โอ้หอมมากเลย อาจจะข้ามขั้นตอนไปหน่อยนะ เพราะว่า
โอ้มีควันขึ้นด้วยครับ
ควันขึ้นน่ากลัวมาก เดี๋ยวขอเอาน้ำไว้ข้างล่างก่อนนะคะ ควันขึ้นน่ากลัวมาก เดี๋ยวให้น้องอยู่ที่แบบค่อนข้างจะเรียบๆหน่อยได้ไหมเอาตั้งน้องไว้ก่อนนะครับ
นี้เรามาลอง ของทางรัฐกันดีไหมครับ
อ่า เดี๋ยวระหว่างที่รอน้องทำความร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวขออ่านก่อนว่าน้อง รอห้ามาห้านาทีเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูของสหรัฐกันดีกว่า White Chicken in sauce with pasta อนุญาตแกะเลยนะคะ นี่อันนี้ก็ราคาเท่าๆกันเนาะเราเอามาเปรียบเทียบในราคา
พอ พอๆกัน
พอๆกัน แต่ว่าจริงๆแล้วแนนได้มาฟรีเพราะแนนไปขอพี่นุมานะคะ ว่าเออ
โอ้
อาหาร
มีกลิ่นหอมมากครับตอนนี้หิวแล้วครับ
<laughs> ไก่ผัดพริกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแนนจะเก็บขยะนะคะ อย่าโวยวายนะคะ ไม่ไม่ดราม่าเนาะ <laughs> โอ้โห นี่มันเป็นซองอย่างนี้ แล้ว ทีนี้เรา
ก็ฉีกกินได้เลยครับ
กินได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเขาแต่ว่าข้อเสียคือเขาไม่ให้ช้อนมานะ ข้อเสียของ mre สหรัฐ
อ่าเขาให้มาครับแต่ผมลืมเอามาครับ
อ๋อลืมเอามา
ลืมพกมาครับ
อ๋อเขาให้มาใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคเขาให้มา อ่า โอ้โห นี่
ประมาณพาสต้า white sauce
อืม ชีสคือหอมชีสมากนะคะทุกคนตอนนี้คือหอมชีสมาก อืม หอมชีสสุดๆเลย อืมชิมดูก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม มีความเปรี้ยวนิดนึง ไม่บูดใช่ไหม <laughs> ไม่บูดใช่ไหม
ไม่บูดครับ ไม่บูด
เนี่ย อร่อย มีความเนื้อชิ้นใหญ่มาก ปึ้มเลย อร่อยออก มีความ ควัน พุ่งมากตอนนี้ ร้อนอ่ะ
ถ้าร้อนกว่านี้ก็คงดีนะครับพาสต้าเนี่ย
เออถ้าพาสต้านี่มีถุงอุ่นก็คงจะดีนะคะพาสต้าของเรา
ใช้ร่วมกันได้ไหมครับกับถุงนั้น ควันระอุมากครับตอ้นนี้โอ้โห
โอ ควัน ควันเยอะมากอ่ะแบบโอ้โหเห็นเลย เห็นชัดเลยโอเค เดี๋ยวขอชิมเลยนะคะ จะต้องชิมนะคะร้อนมากเลยอ่ะ <laughs> ร้อน
เดี๋ยวตากล้องค่อย
อืม
ไว้รอบหลังดีกว่าครับ
อร่อยนะคะแต่ว่าเผ็ดไปนิดนึง ก็แบบสไตล์แกงไทยอะนะ ทำไมทำเผ็ดจังเลยอะ คงถูกถูกปากคงถูกปากวิทหารพันแต่ว่าปีหนึ่งได้สองกล่องนี่คืออะไรคะงบประมาณหายไปไหนหมด โอ๊ยพูดไม่ได้เดี๋ยวช่องปลิว <laughs> โอ้ย เดี๋ยวสรุปเลยดีกว่า ยังไงดี คือ สองอันเนี้ยราคาไม่แตกต่างกันมาก สองร้อย สองร้อยกว่าบาทแล้วแต่แหล่งที่มานะคะ แต่ว่าความชอบอ่ะแนนขอชอบของพี่ทหารพรานมากกว่าดูตื่นเต้นดี ดูแบบว่ามีอะไรมีอะไรอะไรให้ลุ้นดีเฮ้ยฝนจะตก
โอ้ย
ฟ้าฟ้าร้องดังมากเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแนนต้องกลับก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ได้ได้รีบกลับเลยนะคะก็ขอสรุปเลยแล้วกันว่าแนนชอบของพี่พี่ทหารพรานมากกว่านะคะใครอยากลองก็ไปหาดูนะคะใน Shopee ใช่ไหมที่เห็น
Shopee หรือว่าเดี๋ยวทิ้งเพจไว้ท้ายคลิปก็ได้ครับ
อ๋อมีเพจใช่ไหมแต่อันนี้แนนได้มาฟรีนะอันนี้ได้ของพี่พี่นุมาขอพี่นุมาขอบคุณพี่นุด้วยนะคะที่อุตส่าห์เหลือไว้ให้กล่องนึงนะคะปีนึงได้สองกล่องเหลือไว้ให้กล่องนึงโอเคค่ะวันนี้ต้องไปแล้วนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องทางด้านบนนี้ด้วยนะแล้วก็ใครที่ดูผ่านเพจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้แนนด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
มีเพจ